สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทาง หวยฮานอยนะคะเพื่อนๆเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เนาะ เมื่อวานปังสุดๆเลยนะคะ อย่างที่ต้อมขึ้นหัวคลิปเลย เราแตกสามตัวนะคะ เมื่อวานเนาะ เราแตกสามตัวฮานอย ปกตินะคะ ปังสุดๆเลย อย่างที่ต้อมบอก ถ้าฮานอยตรงเนี้ยเราแตก <coughs> นะคะปกติตรงนี้เราแตกสามตัวนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า อีกสามนอยตรงเนี้ย อุ้ย ขอโทษนะคะ ตั้มกำลังจะแชร์ไปที่กลุ่มเนาะ ตรงเนี้ยสามารถล็อกได้นะคะ เลขเนี่ยเราไม่รู้เลย นะ สามารถล็อกได้อาจจะตามเลขเมื่อวาน อาจจะตามเลขที่ออกมาแล้ว แต่ฮานอยปกติ รัฐบาลเวียดนามตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยสามารถ อ่า เล่นเน้นหนักได้ แล้วก็ ถ้าเราแตกสามตัวอันเนี้ยถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ถือว่าปังสุดๆเลยนะคะ เนาะ เมื่อวานใครได้บ้าง เมื่อวานใครได้บ้างเอ่ย พิมพ์หัวใจขึ้นมาให้ต้อมรัวๆเลยนะคะ เมื่อวานใครแตกสามตัวบ้าง เนาะ เรามาตรวจผลกันก่อน ก่อนที่จะไปดูแนวทางนะคะ เนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ศูนย์เก้าสาม ตรงนี้เราไม่เข้าเนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วก็สอง หนึ่งสอง ตรงนี้เราแตกนะคะ เป็นตัวกลับ เป็นตัวที่ต้องเน้นให้นะคะ ท่านไหนที่รูดสองก็เข้าหนึ่งสองเนาะ เราแตกสองตัวล่างนะคะ มาต่อที่พิเศษนะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงนี้เราได้ตรงๆเลย เลขที่ต้องชอบนะคะ ตัวเน้นด้วยนะคะ ท่านไหนที่ตามตัวเน้นนี่เข้าสองรอบแล้วนะ เนาะ เข้าสองรอบแล้วนะคะ เนาะ แล้วก็เจ็ดหกตรงนี้หลุดนะคะ มาต่อกันที่ฮานอยปกติ ฮานอยธรรมดาของเรานะคะ หนึ่งเจ็ดเราหลุดนะคะ เนาะ สองหก เพื่อนๆคะไม่เข้านะคะ ตรงนี้สองตัวเราไม่แตกเนาะ แต่เราแตกสามตัวนะคะ เนาะ แตกสามตัว มาต่อกันตรงนี้ที่ฮานอย วี ไอ พี นะคะ เจ็ดสามหนึ่ง เราไม่ได้นะคะ ศูนย์แปด เราไม่ได้เนาะ เราได้แค่สองรอบนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ มาต่อกันที่สูตรวัดดวง ท่านไหนที่วิ่งรูดเลขสามและเลขหก เก้านะคะ เนาะ ปังสุดๆเลยนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเลย น้อยแรกเราก็แตกสามตัว สองตัวแล้ว ตัวเน้นด้วยนะคะ ได้เป็นตัวกลับ ท่านไหนที่รูดสามและรูดเก้า สองเด้งสามเด้งกันเลยทีเดียวนะคะ นะ แล้วก็มาต่อกันที่หนึ่งสอง ตรงนี้ไม่เข้านะคะ ใครที่ตามสูตรวัดดวงนะ พิเศษไม่เข้านะคะ เนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ รอบปกตินะคะไม่เข้าเนาะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ได้ หนึ่งสาม แบบ สามหนึ่ง แบบตรงๆนะคะ เป็นตัวที่ต้องเน้นให้ ตัวเน้นออกสองรอบเลยนะ ปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ศูนย์แปด ไม่เข้า มาต่อกันที่วิ่งรูดเลขหกกันบ้างเมื่อวานนะคะ วิ่งรูดเลขหกใครเล่นสุดเม็ดเดียวนะคะ ได้ เจ็ดหก แล้วก็ สองหก นะคะ เนาะ เม็ดเดียวนะคะ อันนี้คือเม็ดเดียวเด้อนะคะ เนาะ เม็ดเดียวคืออันนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ เราแตกสามตัว ตรงไหนเอาปากกามาวง นี่ เจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ เนาะ เจ็ดสี่หนึ่ง นะคะ เป็นตัวที่ต้องเน้นให้ด้วยนะคะ เราแตกนะคะ ฮานอยปกติ ฮานอยธรรมดานะคะ แตกฮานอยปกติถือว่าสุดยอดเลยนะคะ สามตัว เพื่อนๆท่านไหนที่ได้พิมพ์หัวใจขึ้นมาให้ต้อมรัวๆเลยนะ <coughs> เสียงได้ยินชัดเจนหรือเปล่าคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนให้ต้อมหน่อย เนาะ ในไลฟ์ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ตั้งแต่ต้นต้นไลฟ์เลยนะคะ ในไลฟ์ได้ยินเสียงไหม หรือว่าไม่มีเสียง เพราะต้อมเมื่อกี้ต้อมลืมเปิดไมค์นะคะ นะเนาะ ตรงนี้นะคะ มาดูแนวทางกันต่อเลยเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ เลขในตารางนะคะ ทุกคน มีเลขศูนย์ <coughs> ศูนย์นะคะ เนาะ โอ้ย เสียงหายนะคะ มีเลขเก้า สี่ หก ห้า เจ็ด แล้วก็เลขสองเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ เบญญาพรนะคะ พี่เบญญาพรบอกว่าสวัสดีค่ะ กดไลค์ให้กำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เนาะ คุณตรีเวชส่งหัวใจมารัวๆชัดเจนครับ ถูก เจ็ดหนึ่งสี่ ด้วยนะคะ ออก เจ็ดหนึ่งสี่ หรือออก สี่หนึ่งเจ็ด อุ้ย ต้อมสิเขียนผิดหรือเปล่า เดี๋ยวเด้อ <coughs> ถูก เจ็ดหนึ่งสี่ หรือ สี่หนึ่งเจ็ด คะ ไม่ ไม่ใช่ต้องตรวจผลผิดหรอ เมื่อวานฮานอยออกเลขอะไรเนาะ สี่หนึ่งเจ็ด หรือ เจ็ดหนึ่งสี่ อืม นะคะ สี่หนึ่งเจ็ด แตกในตาราง สามตัว คุณแสงเดือน ปังสุดๆเลยนะคะ เนาะ แตกในตารางตรงนี้นะคะ เนาะ ตรงนี้นะคะที่เราแตกสามตัวหนึ่งชุดละ นะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ เนาะปังสุดๆเลยนะคะ คุณแสงเดือนแตกสองนอยเลยนะคะ เนาะเลขในตารางแตกนะคะ ปังมากๆนะคะ เนาะ เรามาดูแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ <coughs> เช้านี้แตกทูบเจ็ดห้าอีกใช่ค่ะ เลขทูบปังมากๆนะคะเนาะเลขทูบปังมากๆในกลุ่มก็ปังมากๆนะคะเนาะฮานอยตอนเช้า ก็ปังนะคะที่ต้องให้นอย เอช ดี นะคะฟันที่เม็ดเดียวที่เลขเจ็ดก็มาเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ลาว เอ็กซ์ตร้านะคะเนาะต้องให้ฟันที่เจ็ดเม็ดเดียวที่ห้านะคะมาแปดห้าเจ็ดแล้วก็หกสี่เนาะ นะคะสำหรับลาวเอ็กซ์ตร้าในกลุ่มนี้คือปังมากๆเลยนะคะลาวทีวีก็ปังนะคะต้องให้ฟันที่แปดและสามมาหกหนึ่งแปดแล้วก็เบิ้ลสามสาม เนาะปังมากๆค่ะเลขทูบสุดปังเลยนะคะเนาะ นิเคอิเช้าทุกคนต้องฟันให้ที่เลขศูนย์นะคะและเลขสามมาศูนย์ สาม ห้าแล้วก็ห้าศูนย์ทุกคนเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวนะคะอันนี้สำหรับในกลุ่มนะคะ นะเพราะในกลุ่มต้องแยกให้ฮานอย เอช ดี ฮานอยสตาร์นะคะแล้วเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ฮานอยทีวีอีกนะคะเนาะ แต่ในใน YouTube ต้องให้เป็นรวมเลยนะเพื่อนๆสามารถนำไปเล่นนอยไหนก็ได้นะคะเนาะแต่หลักๆเลยที่ต้องตรวจผลก็คือเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเนาะเลขทูปสุดปังนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะตรงนี้แตก ลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ เนาะ มาต่อกันตรงนี้นะคะทุกคน เลขเด่นเนาะเลขหกและเลขห้าเด่นเหมือนกันเกือบทุกหวยเลยนะเพื่อนๆอย่าตกใจนะวันนี้วัน วันนี้วันจันทร์เด่นหกและห้านะคะเนาะมาดูตัวเจาะค่ะ หกศูนย์นะคะ หกสอง หกห้าอย่าลืมจับคู่เลขเด่นนะคะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเก้านะคะเนาะ ตัวกันตำแหน่งนี้นะคะตัวกันคือเลขสี่เนาะมีสี่ศูนย์นะคะสี่สอง สี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่เก้าเนาะสวัสดีค่ะ คุณกัญญารัตน์นะคะเนาะคุณต้อมขอปังปังปกติหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะเมื่อวานถึงเราจะพลาดสองตัวบนสองตัวล่างนะคะแต่เราก็แตกสามตัวเด้อเนาะวันนี้เราก็จะแตกสามตัวอีกนะคะมาต่อกันที่เลขที่ต้อมชอบเนาะ ศูนย์สองนะคะวันนี้เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ไม่ไม่ที่โทรศัพท์ก็พังนะคะแล้วก็เสียงต้อมก็เจ็บคอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะไอทั้งคืนอุตส่าห์ว่า ให้แนวทางดาวโจนส์ วี ไอ พี เร็ว แล้วก็จะได้นอนเร็วทุกคืน ทุกคนนอนดึกเหมือนเดิมไอทั้งคืนนะคะ เนาะเดี๋ยวคืนนี้ต้อมจะให้แนวทางดาวโจนส์นะคะ วี ไอ พี เร็วนะคะ ประมาณสี่ทุ่มต้อมก็จะให้แล้วนะคะ เนาะ มาต่อกันที่ตรงนี้เลขที่ต้อมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่ห้า นะคะ เนาะ เก้าสอง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ด เด้อนะคะ วิ่งรูดเหมือนเดิมเลยนะคะ นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะนะตัวเน้นนะคะ หกสอง หกห้า นะคะ ห้าเก้า เนาะ สี่เจ็ด สี่เก้า นะคะ ศูนย์สอง นะคะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก นะคะ นะ ใครที่จะเล่นเลขเบิ้ล สี่สี่ กับ ห้าห้า นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเลขพี่น้องด้วย คุณเวฟหายไปไหนตั้งนานก็ไม่รู้เนาะ เลขพี่น้องของคุณเวฟมีศูนย์ก็ต้องมีหนึ่ง มีหนึ่งก็ต้องมีศูนย์นะคะ อย่าลืมนะ เราจะไม่พลาดนะคะ เราจะกันไว้เนาะ นะคะ อันนี้ก็หนึ่งสองนะคะ เนาะ เน้นรูดนะคะเพื่อนๆนะ เน้นรูด ส่วนท่านไหนที่ ไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้ ในตารางยังเหลืออีกเยอะนะคะ ที่ไม่ได้เจาะ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะเนาะ ศูนย์ ศูนย์หก เจาะแล้ว ศูนย์ อ่า หกสี่สี่หก นะคะ นะ ตรงนี้นะคะ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สูตรวัดดวงนะคะ เม็ดเดียวนะ ท่านไหนที่ชอบนะคะ จับวินเลขในตารางนะ เม็ดเดียว อ่า ตัววิ่งรูดก็คือ หก และ ห้า นะคะ นะ ส่วนท่านไหนที่ชอบ จับเลขเด่น วัดดวงแล้วก็เม็ดเดียวมารวมกันเล่น สาม ตัว ตัวนี้เลยนะคะ นะ วิ่งรูดตัวเด่นก็คือเลข สาม และเลข แปด นะคะ เนาะ เลข สาม นะคะ มี สามศูนย์ นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด นะคะ แล้วก็ สามเก้า เด้อ อย่าลืมจับคู่เลขเด่นนะคะ นะ แล้วก็เลข แปด มี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ แล้วก็ แปดเก้า เนาะ ตัวเน้นนะคะ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามแปดแปดสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ แปดเก้าเก้าแปด นะคะ เนาะ แล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ สองท่านแล้วนะ เอาเลขเด่นนะคะ วัดดวง เนี่ยค่ะ แปด และ สาม ตรงนี้มาจับคู่กับสูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียววันนี้เลขหนึ่งเด้อนะคะ แค่นๆเลยนะ เลขหนึ่งแค่นๆเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องต้อม ขอสี่หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องต้อมเนาะ เดี๋ยวต้อมไลฟ์สดอันนี้จบ ต้อมจะไปส่งทูบนะคะ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สั่งมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ปิดวันนี้ออเดอร์เยอะมากนะคะ ต้อม อ่าแอดมินแพ็คก่อนอ่าเมื่อคืนแพ็คถุงแดงแล้วเมื่อเช้าไปทำงานตอนเช้านะคะ อ่าเช้านี้ให้แอดมินคุณพ่อแพ็คธูปให้นะคะนะต้องให้แอดมินคุณพ่อแพ็คธูปนะคะอาจจะเรียงไม่ค่อยสวยงามนะคะแต่ได้อยู่เด้อนะคะแอดมินคุณพ่อเก่งมาก นะคะแพ็คธูปด้วยนะคะน่ารักเนาะพ่อพ่อต้องอยู่บ้านนะคะนะ มาต่อนะคะตรงนี้ เม็ดเดียวเลขหนึ่งแค่นแค่นเน้นๆเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวต้องไปส่งธูปกลับมาเดี๋ยวต้องมาให้ฮานอยนะคะสี่นอยเนาะนะคะให้โชคให้ลาภนะคะคนสมุยเด้อนะคะมาต่อตรงนี้เลขหนึ่งนะคะ ตัวเจาะค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหกเด้อหนึ่งหกอย่าลืมหนึ่งเก้าใครพูดหนึ่งนี่คือติดหนึ่งเก้าแน่นอนนะคะ นะมาต่อกันที่เลขชุดสามตัวบนนะคะชุดแรกเด้อ ศูนย์หกสองนะคะ เจ็ดห้าเก้าตัวนี้มาให้ต้อมสักทีหนึ่งเด้อ เจ็ดสามแปดนะคะแล้วก็แปดหนึ่งสี่นะคะ สี่หกห้า เจ็ดสี่เจ็ดนะคะ สี่สี่เก้า เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่งนะคะเนาะอย่าลืมกันเลขหกกับเลขเก้ากันด้วยเด้อต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดตรงนี้เลขเบิ้ลก็อย่าลืมทำแบบนี้นะคะเบิ้ลหามเนาะ กันเลขหกกับเลขเก้าด้วยนะคะอันไหนที่มีเลขหนึ่งให้ตามเลขพี่น้องด้วยหนึ่งกับศูนย์นะคะ มาดูตัวเน้นนะคะทุกคน ตัวเนี้ยตามมาหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อนๆสังเกตไหม ขอให้มาฮานอยนะคะวันนี้นะสักนอยหนึ่งก็ยังดีมาเป็นตัวกลับก็ยังดีนะคะเนาะ แล้วก็ สี่หกห้าสี่เก้าห้าตรงนี้นะคะ สี่สี่เก้า เจ็ดแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่งนะคะ นะเพื่อนๆ เอฟ ซี ชอบแนวทางที่ต้อมให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะชอบสูตรวัดดวงวิ่งรูดเลขสามและเลขแปดนะคะชอบเลขกำลังวันนะคะสูตรเลขกำลังวันวิ่งรูดเลขหกและเลขห้านะคะระวังเลขเบิ้ลสี่สี่และห้าห้ากันไว้ด้วยนะคะแล้วก็เลขทูบสุดปังนะคะเมื่อวานดู กันเนาะว่าเลขทูบเข้าฮานอยอะไรบ้างนะคะ เลขธูปนะคะ แตกฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เป็นตัวแปลงนะคะ ตรงนี้เลขแปดเท่ากับเลขสามนะคะ ตรงๆเลย แล้วก็เลขเก้าเท่ากับเลขหกเท่ากับเลขเก้านะคะ ตรงนี้เราแตกฮานอยเฉพาะกิจนะคะสำหรับเลขธูปเนาะ เลขธูปสุดปังนะคะ แตกฮานอยเฉพาะกิจเป็นตัวแปลงนะคะ หลังจากที่เราแตกดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ตอนกลางคืนมาแล้ว แล้วฮานอยฮานอยกาชาดเราก็ยังแตกนะคะ ตรงนี้ฮานอยกาชาดกับฮานอยเฉพาะกิจผลมาพร้อมกัน ผลฮานอยกาชาดก็คือแปดศูนย์หกนะคะ นะแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแปลงเลขเลยทุกคนตรงนี้นะคะ แตกนอยกาชาดนะคะ เนาะปังสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ เก้าสาม ตรงนี้นะคะ เก้าสามสามเก้า ก็ได้ตรงนี้นะคะอุ้ยต้อมก็กันไว้สลายที่เลย เก้าสามสามเก้า นะคะ นะ แตกฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ แตกเลขทูปเนาะนะคะ ศูนย์แปด วี ไอ พี ล่างตรงนี้นะคะ นอย วี เนาะ ต้องจะเขียนย่อไว้นะคะ ปังสุดๆเลยนะนะคะสำหรับเลขธูป แล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจบูชาธูป แอดไลน์ต้อมเข้ามาได้เหมือนเดิมเลย แอดไลน์นี้นะคะ สามารถเข้ากลุ่มเนาะ เป็นไลน์ที่อ่าจะเข้ากลุ่มได้ด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็คือ Lucky ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวค่ะ เนาะ ตรงนี้ไม่ต้องมีเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้นนะ L U C K Y ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวนะคะ เนาะ ไลน์ แอดบ้านนำโชคเก้าเก้านะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ เนาะ ใครสนใจสั่งธูปนะคะ นะ บูชาธูปไอ้ไข่นะคะ แอดไลน์มาได้เนาะ สามสิบแท่งราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ถุงแดงเรียกทรัพย์มาแล้วเด้อ เมื่อคืนนะคะ แอดมินแพ็คถุงแดงรัวๆเลยนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ สามสิบ แท่งนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ธูปปังสุดๆเลยนะคะทุกคนนะ วันนี้เลขธูปนะคะ คือเลขนี้เนาะ วันนี้เลขธูปคือเลขนี้นะคะ ใครเห็นเป็นเลขหกหนึ่งเจ็ดนะคะ จิ้มหนึ่งเก้านะ หกหนึ่งเก้าหนึ่ง แตกดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ นะ แล้วก็แตกลาวเอ็กซ์ต้านะคะ เนาะ อันนี้คือเลขธูปวันนี้นะคะส่วนท่านไหนสนใจชุดที่มีถุงแดงเรียกทรัพย์นะคะ ก็ สามสิบ แท่ง ยี่สิบ แท่งบวกถุงแดงเรียกทรัพย์นะคะ เนาะ ยี่สิบ แท่งบวกถุงแดงเรียกทรัพย์ เนาะยังไงต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปส่งธูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ห้านอยสี่นอยนะคะนะ แล้วก็สูตรวัดใจนอยนะคะ นะ แล้วก็โค้งสุดท้ายลาวพัฒนาเนาะ ส่วนหวยลาวนะคะ พัฒนาต้องลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะคะ หน้าปกคลิปจะเป็นประมาณนี้เด้อ นะคะ ต้องลงให้แล้วเนาะ ลาวพัฒนาเนี่ยค่ะ ของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ เม็ดเดียวเลขหนึ่งนะคะ เข้าทั้ง หนึ่งห้า และ หนึ่งเจ็ด นะคะ อ่า กดผิดนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต้องวางแนวทางให้แล้วเนาะ นะคะ อู้กดไลค์ให้ต้อมหน่อยเด้อนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะ เนาะ ไม่ ไม่กดไออย่างนี้นะคะ กด กดถูกใจให้ด้วยเด้อนะคะนะ ต้องขอตัวนะคะ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนนะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ ตรงนี้ถ้าต้อมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นะ ต้องกดหัวใจไว้ให้แล้วเด้อนะคะ เพราะว่าต้อมต้องลงแนวทางในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แยกนะคะ ทุกคนแยกนอย แยกหุ้นนะคะ ใครที่เป็นสมาชิกในกลุ่มจะทราบบางทีก็จะให้เกือบไม่ทันนะคะ หุ้นมีสิบหุ้น สิบกว่าหุ้นฮานอยมีอีกสิบกว่าฮานอยแล้วลาวมีอีกสิบกว่าลาวนะคะ ต้องต้องลงให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ในกลุ่มนะคะ นะกรี๊ดกันสนั่นกลุ่มเลยวันนี้นะคะ วันนี้เข้าดีมากเนาะ หุ้นนะคะ เนาะมีวันนี้ปกติจะเมื่อวานสองวันจะเป็นหุ้น วี ไอ พี นะคะ วันนี้เพื่อนๆมีหุ้นปกติจิ้มกันแล้วนะคะ เนาะ ทุกคนเดี๋ยวต้องจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเนาะ อู้ปัง ปังอีกแล้วคุณต้อมเลขทูบนะคะ ปังมากๆนะคะ นะ ปังมากๆเลยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ รูดสี่ รูดสี่ปังมากนะคะ แจกเงินกันเต็มนะคะ ในกลุ่มเนาะ นะคะ รูดสี่เนาะ มา สองสี่นะคะ อันนี้เป็น ห้างเสงเช้านะคะ เนาะ ห้างเสงเช้า นะคะ ต้องให้ฟันที่เลข อ่า สี่และศูนย์นะ แล้วก็เลขสามนะคะ ผลห้างออก เนี่ยค่ะ สองสี่ แล้วก็สามหนึ่งนะคะ เข้าทั้งตัวฟันแล้วก็ตัวเม็ดเดียวนะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ นะ แอดไลน์ตรงนี้นะคะ ทูบแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะ เนาะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ขอให้แตกสามตัวนะคะ ฮานอยเนาะ สาธุนะคะ ขอให้เลขทูปเข้าสามตัวนะคะ ขอให้ไอ้ไข่แสดงปาฏิหาริย์ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านได้โชคได้ลาภนะคะเนาะ ต้อมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย